ก็สวัสดีนะครับวันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ในเกม Asphalt 8 นะครับ ไม่รออะไรเล่นเลยดีกว่า อะไรวะเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลย เอ้าโฆษณาขึ้น อาชีพคลาสสิกไป เล่นเลย ถัดไปเลย เริ่มแข่งไปดี ไม่ดูแล้ว ยังไม่รู้เลยเกมนี้เล่นยังไงอะเพิ่งเล่นครั้งแรก โอ้ บ้านใครไม่รู้เนี่ย Go เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย เลี้ยวอย่างเงี้ย อ๋อนี่เบรกเหรออ๋อนึกว่าเลี้ยวเลี้ยวยังไงวะอ๋อเอียงโทรศัพท์อ๋อ ไปแล้ว โอ้ เอ้ยเกมนี้เล่นค่อนข้างที่จะยากนะ เอ้ย เฮ้ยเราตามมันดับโหลยเนี่ย เฮ้ยออกถนนทำไมเล่าเลี้ยวดิเออ มันเงินเงินเงิน เออแตก อ้าวอ๋อเล่นใหม่ได้ อ๋อวิ่งแล้ว เดี๋ยวยากจังวะโอ้โห เดี๋ยวโคตรยากเลย อันดับสุดท้ายอันดับโหลนะ เงี้ย มันวิ่งไปเลยทางตรงเดียวเฮ้ยขึ้นขึ้นเออ ขึ้นโอ้ยมันขึ้นสะพานไม่ได้เว้ย ความเร็วไม่เพียงพอขึ้นสะพานไม่ได้ เอ้ยแต่เราก็ตามอยู่นะ เฮ้ยรถไม่มีเบรกเว้ย คันเร่งอย่างเดียว เฮ้ยมันเลี้ยวยากจังวะ เก็บเออเก็บ มันใช้ speed ยังไงนี่ อ๋อ double click โหแล้วโหโคตรแรง เฮ้ย เอา เดี๋ยวผิดทางมาเถอะเว้ย เล่นค่อนข้างที่จะยากนะ สำหรับมือใหม่ อันดับ6โอ้ที่โล ที่โล ได้ไม่ได้อะไรเลยข้ามไป พลาดไปพลาดไปออกเลย ทำไรมั่งนี่ กลับดีกว่าเว้ย มีอะไรอีกไหม เอ้ยลองเล่นด่านนี้ดูดิ คันเดิมนี่แหละไม่ต้องอะไรมากไปเลยดีกว่า กำลังโหลด เอ้ยด่านเมืองคนจีนอ่ะ อยู่กลางภูเขา แล้วมันมีสนามแข่งได้ยังไง The Great Rail น้ำตกอ่ะ 3 2 1 ไป เอ้ยตอนนี้เริ่มเล่นเป็นละ แต่ว่ามันยังเลี้ยวยากอยู่ โอ้โหเลี้ยวสด เลี้ยวสดโทรศัพท์ยังเลี้ยวไม่ไป ด่านนี้เลี้ยวเยอะจริงๆ อุ้ยเกือบชน เฮ้ยเราไม่มีเบรกเว้ยขับอย่างเดียว เก็บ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 เทอร์โบเอ้ยเทอร์โบเทอร์โบ เอ้ยแซงอันดับหนึ่งเว้ยอันดับหนึ่งแล้ว เอออันดับหนึ่งแล้วก็เลี้ยวสิครับ อันดับหนึ่งแล้วก็เลี้ยวดิเลี้ยวยากจังวะ เออข้ามไม่ได้ตายไปดิ พังยับเยิน เอ้ยกระพริบกระพริบกระพริบรถกระพริบเฉย เกมนี้เลี้ยวโคตรยากเลย เฮ้ยแซง เฮ้ย รถยังไม่แรงเลย แล้วถ้าแรงกว่านี้ตายบอกเลยของจริงนี่ตาย ของจริงนี่ตายอ่ะตายไปดิตายไป อู้แรงจัด เลี้ยว เลี้ยว เลี้ยวเลี้ยวสุดโทรศัพท์ลองเลี้ยว เลี้ยวสุดแล้ว ตอนนี้นำอันดับหนึ่งอยู่ ไปเรื่อยเฮ้ยขึ้นเว้ย ขึ้นแล้วไงอ่ะชนกำแพงตายเอาเฮ้ย นึกว่าจะแตกซะแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ฝนตกน้ำขังเลย เอ้าไปไหนอีกเนี่ยอ๋อทางนี้เหรอ อ๋อมีหลายทางจังเลยอ่ะ งงหมดแล้วเนี่ยทางไหน เก็บเทอร์โบ เดี๋ยวค่อยใช้ตอนดิฟไม่ได้ นี่ใช้ตอนนี้แหละ ชนะเว้ยได้ที่หนึ่ง เออ3 ดาวเว้ย ข้ามดีกว่าไม่ดูเลย ถัดไป ผ่าน ออกดีกว่า ก็แค่นี้แหละมาเล่นให้ดูเฉยๆถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไปละสวัสดีครับบ๊ายบาย